ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายของพ่อแม่นะครับ อีกสักท่านหนึ่งนะครับที่ จะต้องมาอวยพรนะครับให้กับหลานนะครับก็คือคุณลุงของทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณพี่วินัยชูศรีนะครับอดีตข้าราชการบำนาญนะครับท้องถิ่นจังหวัด ชุมพรนะครับขึ้นกล่าวคำอวยพรแก่หลานและก็กล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับถือว่าเป็นตัวแทนของฝ่ายเจ้าสาวนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ท่านก้องเกียรติเกียรติสมบัติ เกียรติ เกียรติเกียรติจิต ท่าน ไวยก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายอำเภอ สว่าง ท่านนายอำเภอเกาะยาว ท่านพงศักดิ์จิรติกรที่สุด ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจ นะครับ ที่น้องชายน้องชายผมเนี่ยมาอยู่ที่นี่ จุดที่เดินออกมาเมื่อกี้นั้นแสดงให้เห็นว่าคนที่นี่ รักน้องชายผมมาก นะครับรักน้องชายผมก็ดีใจน้องชายมาอยู่ที่นี่ตั้ง หลายปีแล้วยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้าปีได้มั้งนะครับก็ดีใจนะครับ แล้ววันนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยความจริงใจจริงๆจากการที่สังเกตเห็นเนี่ยคนที่นี่พร้อมจริงๆเลย ห้าโมงสี่โมงเนี่ย เต็มเลยผมไม่คิดว่าจะมาพร้อมขนาดนี้ นะครับ นั้นแสดงเห็นถึงความความความสามัคคีนะความสามัคคีความรับผิดชอบนะครับก็ยินดียินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด วันนี้มาเป็นสักขีพยานให้กับหลานของผม หลานสาวและหลานเขย นะครับ ฉะนั้นถึงอย่างไรก็ดีผมขอฝากนะขอฝากนะครับท่าน พี่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่นี่โดยเฉพาะนายกอบต นาสะพะ ผมเองเนี่ยเคยอยู่ที่นี่สิบสองปี อยู่ที่จังหวัดเนี่ยก็มีคนที่ ที่เคยอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ ก็มาเจอกันวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทักทายกันฉะนั้นพวกเราในวันนี้ทั้งพันกว่าคนวันนี้ช่วยเป็นหนึ่ง เป็นกำลังใจ รวมเป็นหนึ่งเดียวที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริม เจ้าบ่าวและเจ้าสาวคู่นี้ให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้เจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปนะครับ ฉะนั้นวันนี้ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวเป็นหลานผมก็เป็นหลานเขยแล้ววันนี้นะครับฉะนั้นผมฝากไว้ว่า ต้อง นะครับต้อง ขยันนะเอาเข้าไว้ นั่นหมายถึงขยันเนี่ยคือขยันทำงาน เอาเข้าไว้ก็เอาอกเอาใจ นะครับ เข้าต้องเข้าใจไว้ต้องไว้ใจและฝากตัวสุดท้ายคืออย่าทะเลาะในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่า ถ้าเจ้าสาวโมโหเนี่ย เจ้าบ่าวต้องทำได้ไม่พูด ถ้าเจ้าบ่าวโมโหเนี่ยเจ้าสาวก็ทำได้ไม่พูดถ้าต่างคนต่างไม่พูดกันเนี่ยจะไม่มันทะเลาะกันไม่ได้ฉะนั้นฝากว่าอย่าทะเลาะในเวลาเดียวกันและสุดท้ายนะครับ ผมในฐานะ เป็นเป็นพี่ชายของพ่อเจ้าสาวก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่มาให้เกียรตินะครับนะครับ น้องชายแล้วก็หลานผมในวันนี้ ผมจะ จำแล้วก็บันทึกความดีที่พวกท่านมอบให้กับน้องชายผมหลานผมจน ตลอดไปนะครับท่านกลับบ้านขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณมากครับ